ตีเบ็ดในคลองนะครับวันนี้ ปึ๊บ ไปอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยนึกว่ากิน
ไอ้จะกินรอบตัวนี้
วันนี้เรามาตกปลาชายคลองครับวันนี้คิดว่าไงครับได้หรือเปล่าครับวันนี้ น่าจะไม่น่าพลาดเลยนะ
ยังไม่รู้เหมือนกันเลย ผมคิดว่าไม่น่าจะพลาด
ครับโอ้ นะครับใช้เหยื่ออะไรครับเนี่ย
ขนมปังด้วยใส่เดือนด้วย
อ๋อ วันนี้ครับอบิดินมาตกปลาในคลองกันนะครับ วิวทิวทัศน์วันนี้สวยงามครับฝนตกหน่อยๆ EP นี้ครับไม่น่าจะพลาดครับเพราะปลามขึ้นดีอยู่ครับ
เอาเหยื่อไปหมดเลยนะ
นี่ครับเกี่ยวเหยื่อแล้ว
เหยื่อตัวสุดท้ายด้วย
เหยื่อตัวสุดท้ายด้วยเขาบอก เกี่ยวเหยื่ออยู่นะครับ กำลังเกี่ยวเหยื่อครับ อาบดีน วันนี้ว่างจาก ขายปลาตังโกครับมาตีปลา ครับ ไปแล้วครับ
ไหน
สวยงามครับ รู้สึกไงครับวันนี้ได้ปลาไหม
น่าจะได้ มีรางสังหรณ์ยังไงไม่รู้ ไม่ได้เห็นตกวัดเลย
ตามนะครับ ครับ ได้แล้วครับ เยอะแล้วครับตกปลาครับวันนี้ ตกปลาชายคลองครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ สวาย
หล่อไม่โตว่ะ
ไม่โตครับ
เล่นไปเลยหนู
อันนี้ครับ รู้สึกไงบ้างครับได้ปลาวันนี้
ผมมันไม่เคยพลาดหรอก พลาดมาหลาย EP แล้ว
ใส่เสื้อดูดิครับใส่เสื้อแมนยูตกปลาครับได้ครับ ปลาอะไรครับ เฮ้ย
โอ้ย
ลงนะครับไม่อยู่ไหนวะ
โอ้โหดูเจ็บสามตีนที่หายเลย
ได้นะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้มาใกล้ๆหน่อย เอา
ช้อนนะครับช้อน ชอบแล้วครับเรียบร้อย
หนึ่งแต้มครับ
หนึ่งแต้มครับ สวายครับ
เจ็บแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เราได้สวายนะครับ
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เอาออก
โอ้ยแต้มแรกเลยอ่ะอ้วนบล็อกเลย โอ้โหกินลึกไอ้สัตว์ไม่น่าละอยู่
ปลาสวายนะครับวันนี้ โอ้นี่ครับดิ้นใหญ่ครับปุ๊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 บ
นี่
ฝากติดตามเรานะค้รับ
โอ ย
Okay.
ดินสอนะโกครับ
Okay.
ได้ปลาสวายครับตกปลาสวายในคลองครับวันนี้
น่าได้สัก2 โล
ชอบนี้ติดตามพวกเรานะครับ
นี่
สวัสดีครับ